อ่านเลย อ่านเลย อ่านอ่านอ่านเลย นั้นมีคุณค่าปัญญามากมาย ทั้งความรู้ที่มีหลากหลาย ทั้งความรู้ที่มีหลากหลาย หนังสือมากมาย หญิงชายเชิญเข้ามา อ่านเลย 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 อ่านอ่านอ่านเลย
เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน
พวกเราเป็นตัวแทนยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมรักการอ่าน โรงเรียนบ้านนาคำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง
Hello, my name is ระดานิธี
สำบายดี หนูชื่อเด็กหญิงพิมชนกทองศรี
นี่ฮาวอเจี้ยวทิวดีสมอฤทธิ์
รักการอ่านสร้างชีวิตให้มีค่า
รักการอ่านสร้างเวลาให้สุขสันต์
รักการอ่านสร้างครอบครัวให้รักกัน
รักการอ่านสร้างความฝันให้เป็นจริง ห้องสมุดของเราคือห้องสมุด สาม ดี
ฮะ ห้องสมุด สาม ดี เป็นยังไงหรอ
เธอสองคนอยากรู้ก็ตามกันมาเลย ดีที่หนึ่งภูมิทัศน์จัดสวยสม น่าชื่นชม ชื่นใจ สดใสสี
ดีที่สองหนังสือสื่อความดี เหมาะสมที่อ่านเพลินเจริญปัญญา
ดีที่สามครูใจดีมีความสุข แสนสนุกกับงานการศึกษา กิจกรรมจัดเต็มเสริมวิชา ห้องสมุดมีคุณค่าพาสุดเลย
นอกจากในห้องสมุดแล้วเรายังมีสื่อการเรียนการสอนที่บูรณาการกับวิชาต่าง
เช่น วิชาภาษาไทย
วิชาคณิตศาสตร์
พวกเรายุวบรรณารักษ์ได้จัดโครงการส่งเสริมรักการอ่านกันอย่างต่อเนื่อง โดยเราได้ร่วมกันคิดจัดทำนวัตกรรมและกิจกรรมต่างๆ เพื่อกระตุ้นเชิญชวนให้นักเรียนสนใจการอ่าน รักการศึกษาค้นคว้าจนเป็นที่ยอมรับทำให้นักเรียนและผู้เกี่ยวข้องอ่านหนังสือมากขึ้น ในวันนี้เราได้นำกิจกรรมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดมานำเสนอแก่ทุกท่านค่ะ ไปชมกันเลย
กิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านภายใต้สโลแกนที่ว่าเที่ยวบินรักการอ่านสู่อนาคต ขอเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านเดินทางของพวกเราสายการบินนาคำแอร์ไลน์ได้เลยค่ะ
กิจกรรมนาคำแอร์ไลน์เที่ยวบินรักการอ่านมีด้วยกันทั้งหมด สาม เที่ยวบินด้วยกันค่ะ และเที่ยวบินที่หนึ่งก็คือนิทานหรรษา
นิทานหรรษา นิทานหรรษา นิทานหรรษา
สำหรับน้องอนุบาลและน้องๆช่วงชั้นที่หนึ่งค่ะ จัดขึ้นในช่วงพักกลางวันโดยพวกเรายุวบรรณารักษ์จะหานิทานเพลงมาร้องให้น้องๆฟัง ซึ่งในวันนี้เราจะนำเสนอนิทานเพลงกระต่ายกับเต่าค่ะ
น้องๆพร้อมหรือยังคะ อยากฟังกันหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้ว ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เต่าตัวลายเดินย้อยโคงเคงกระต่ายทำเพลงเดินสวนทางมา ให้นึกคำพันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับคิง มันจึงเคยแกล้งเคยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปิง เจ้า ช้าๆน่าเบื่อเสียจริง ต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะทะนงในตัวเกินไปจึงล้มเอนกายพิงไม้พักผ่อน สายลมโชยวิวไว้ชัยชอนกระต่ายจึงนอนหลับเย็นใจ กระต่ายทะนงลืมลงลืมตน ตื่นมาจนอาทิตย์ลาไป รีบพลุนพลันดั้นด้นทึกภัย แต่ช้าไปแล้วสิ
เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันไหมคะ แล้วรู้ไหมคะ นิทานเรื่องนี้สอนอะไร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกคนอื่น และความประมาทเป็นหนทางแห่งความพ่ายแพ้
มาพบกับเที่ยวบินที่สองกันเลยนะคะ นั่นก็คือ ใต้ร่มคมคำ
ใต้ร่มคมคำ ใต้ร่มคมคำ ใต้ร่มคมคำ
เที่ยวบินเที่ยวบินนี้เราจะจัดขึ้นทุกๆวันพฤหัสบดีสำหรับช่วงชั้นที่สอง โดยให้ผู้เข้าร่วมสนุกค้นหาคำใต้ใบไม้ และเปิดหาความหมายของคำในพจนานุกรม และเขียนลงในกระดาษคำตอบ ภายในเวลาที่กำหนด ทีมไหนได้คะแนนมากกว่าก็รับรางวัลไปเลยค่ะ
ฉันเจอแล้วทรชนเป็นคำนาม แปลว่าคนชั่วร้ายหรือทุรชน
ฉันก็เจอแล้วเหมือนกันคำว่าด่วนเป็นคำวิเศษ แปลว่ารีบเร่งหรือเร่งด่วน
ฉันเจออีกคำแล้ว นักสืบเป็นคำนาม แปลว่าผู้ชำนาญในการสืบสวน
หมดเวลาแล้วค่ะ ผู้โชคดีของเราก็คือทับทิมค่ะ
เย้
รับรางวัลไปเลยนะคะ
เที่ยวบินที่สามเราเรียกเที่ยวบินนี้ว่าตอบปัญหาสารานุกรมไทย
ว้าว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 ตอบปัญหาสารานุกรมไทย
สำหรับเที่ยวบินตอบปัญหาสารานุกรมไทยนี้ เราจัดเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันศุกร์ โดยยุวบรรณารักษ์เราจะหาคำถามประจำสัปดาห์ในหนังสือสารานุกรมไทยมาให้เพื่อนๆและน้องๆร่วมสนุก จากนั้นให้เพื่อนๆและน้องๆไปค้นหาคำตอบ และส่งคำตอบที่กล่องรับคำตอบภายในวันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์ และเช้าวันศุกร์เราจะจับรางวัลผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกกันค่ะ เรียนเรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูและสวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคนค่ะสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้คือ เชียงใหม่เป็นเมืองหลวงของแคว้นใดคำถามอีกครั้งนะคะ เชียงใหม่เป็นเมืองหลวงของแคว้นใด เพื่อนๆน้องๆสามารถค้นหาคำตอบที่หนังสือสารานุกรมไทยเล่มที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องคือล้านนาค่ะ
ผู้โชคดีของเราพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
ขอเชิญท่านคณะกรรมการได้จับรายชื่อนักเรียนที่ตอบคำถามถูก พร้อมกับมอบรางวัลให้กับนักเรียนสามคนค่ะ
สามคนค่ะสามคนค่ะสามคนค่ะ
และผู้โชคดีในวันนี้ได้แก่ หนึ่ง เด็กหญิงณกิตาหกขุนทศ สอง เด็กหญิงอรุณรักษ์ ป้องทอง สาม เด็กชายสักกลิน ป้องทองค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามคนด้วยนะคะ
กิจกรรมที่สองเราจะนำท่านไปสู่ชุมชน
ไอยะ สู่ชุมชน สู่ชุมชน สู่ชุมชน
นั่นก็คือกิจกรรมสานฝันปันความรู้สู่ชุมชน เราจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่สองของทุกๆเดือน โดยเราจะปั่นจักรยานไปชุมชนใกล้เคียง และจะมีตะกร้าหนังสือความรู้ชุมชนไปด้วย พร้อมกับจัดกิจกรรมต่างๆมากมาย ที่เป็นการส่งเสริมผู้ปกครอง และเด็กๆในชุมชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอ่านหนังสือ ยกตัวอย่างเช่น
กิจกรรมหนูน้อยยอดนักฟัง
สรุปข่าวเล่าเรื่อง
หุ่นน้อยเล่านิทาน
แต่วันนี้เรามีหนึ่งกิจกรรมที่เด็กๆในชุมชนชื่นชอบกันมากค่ะ นั่นก็คือ Reading Ramily ว่างจากงานอ่านทุกคนกับหนังสือออนไลน์ค่ะ
กิจกรรมนี้เรามุ่งเน้นให้ทุกเพศทุกวัยเข้าถึงการอ่านหนังสือได้อย่างสะดวกและรวดเร็วผ่านโทรศัพท์มือถือของตัวเอง โดยพวกเรายุวบรรณารักษ์จะหาหนังสือที่เหมาะสมจะมีประโยชน์กับทุกช่วงวัยจากอินเทอร์เน็ต จากนั้นนำไฟล์หนังสือไปทำเป็น คิว อาร์ Code ค่ะ เพื่อให้ทุกๆคนได้สแกนจะอ่านผ่านโทรศัพท์ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ หนังสือออนไลน์มาเสิร์ฟแล้วค่ะ วันนี้เรายกห้องสมุดกันมาเลยนะคะ
โอ้โห หนังสือน่าอ่านเยอะแยะเลย นิทานสำหรับเด็กก็มี หนังสือสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองก็มีด้วยนะคะ ไหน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 ลองอ่านเล่มนี้ดูสิ โห นี่ค่ะหนังสือออนไลน์ของพวกเรา โห ดีจังเลย อ่านตอนไหนก็ได้ แถมไม่ต้องพกหนังสือไปด้วย แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียว
กิจกรรมนี้ทำให้เด็กๆในชุมชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และใช้โทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์กับตนเอง ไม่ใช่เพียงแต่เอาไว้เล่นเกมนะคะ ท่านคณะกรรมการทุกท่านคะ กิจกรรมทั้งสองกิจกรรมที่พวกเรายุวบรรณารักษ์ได้นำเสนอไปเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่พวกเราได้จัดขึ้น โดยยุวบรรณารักษ์ เราจะหาคำสัปดาห์ มาให้เพื่อนๆและน้องๆในโรงเรียนรวมไปถึงผู้ปกครองในชุมชน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และใช้โทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์กับตนเองค่ะ
จากการจัดกิจกรรมยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมรักการอ่าน ส่งผลให้ได้รับรางวัลที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจมาให้แก่พวกเรา ทีมยุวบรรณารักษ์ห้องสมุด